เขาก็แบบไปเข้าโครงการวิจัยค่ะ วิจัยยามะเร็งใหม่ของบริษัทอะไรสักอย่างที่โรงพยาบาลรามา การให้ยาเคโมที่ไฮโซมากๆ เขาให้ยาเคโมเป็นเครื่องเลยนะ เอามาให้ที่บ้าน เขาจะแบบดีไซน์อะค่ะว่าก่อนที่จะเข้าโครงการนะคะเขามาให้เซ็นสัญญา ทีนี้เซ็นสัญญาเนี่ยคนไข้คนนั้นอะเขามาให้นุ้ยช่วยดูด้วย เฮ้ยฉันจะช่วยดูอะไรอะก็แค่อ่านแบบเนี้ย ก็ถามว่าเออมันจะถ้าเผื่อว่าคุณแพ้ยาเคโมตัวใหม่ตัวนี้ที่กำลังจะเข้าไทยเข้ามาเนี้ยแล้วเอ้ยถ้าแบบเนี้ยรับได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าใช้ยาตัวนี้แล้วมันจะช่วยเรื่องเรื่องมะเร็งได้เต็มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมเขาก็แบบเออ ก็เหมือนแบบเป็น second check ให้เขาอะเนาะ เออ ก็ช่วยเขาอ่าน แล้วก็บอกว่า เออ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ worst case แย่ที่สุดจะเป็นแบบนี้ แต่ข้อดีก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าคุณรับได้คุณก็ go on ไปกับเขาเลย สรุปสุดท้ายอะเขาก็ go on นะคะ แล้วเขาก็ไปตรวจเลือด แล้วตรวจที่แบบไฮโซมากเลยนะ ตรวจ ดี เอ็น เอ เออ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย เขาก็แบบค่า ดี เอ็น เอ เนี่ยในการตรวจพวกแบบเชื้อมะเร็งนี่ก็หลาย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 บาทนะ ที่เราอ่านอ่านดูก็เป็นหมื่นอะเออ มันไม่ใช่หมื่นต้นๆด้วยนะ หมื่นปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เห็นแล้วว่าตอนนี้ก็ให้ยามาประมาณ สองสาม เดือนละเออนางก็ใจแข็งมากเลยนะ เขาอายุประมาณ สี่สิบ กว่าๆเป็นลำไส้ระยะ สาม ก็เป็นสาวออฟฟิศนี่แหละอืมเวลาจะไปไหนอะไรเงี้ยน้องเขาก็จะทักมาคุยว่าแบบเออเนี่ยเขาจะไปตรงนี้นะตรงนี้นะเราก็จะบอกข้อควรระวังว่าแบบเออถ้าจะไปแบบนี้เวลาที่คุณมีทวารเทียมคุณต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งที่สำคัญคือก่อนทุกครั้งที่จะไปให้เคโมเราก็จะมีตัวที่ให้น้องเขากินก่อนที่จะไปเออแล้วก็นางก็จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของเราเลยว่าแบบเอ้ยกินตัวนี้แล้วแบบหน้าเขาไม่ได้ดูแบบผิวไหม้หรือโทรมหรืออะไรเงี้ยเป็นคนปกติธรรมดาที่เดินเดินบนดินธรรมดาเหมือนไม่ป่วยเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ดู เราก็จะให้น้องเขากินก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปให้เคโมอ๋อแล้วตอนนี้ก็กินอยู่ตลอดเวลาอ่าฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ผมผมน้องเขาร่วงน้องก็จะแบบไปซื้อวิกมาเฮ้ยวิกทรงนี้โอเคไหมอะไรเงี้ยเลยก็บอกเฮ้ยเลิศผ่านเออเฮ้ยได้วิกใหม่มาอีกแล้วทรงใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็มาใส่ให้ดูเนาะน้องเขาก็น่ารักมากเลยเฮ้ยทรงนี้โอเคเออก็ทำงาน เอ็นดูเนาะถ้าเขาหายจากการที่เป็นมะเร็งอันนี้ได้เขาจะพาเราไปเลี้ยงสตาร์บัคสมมติว่าแบบ she make it happen จริงๆอ่ะก็ก็ดีใจกับน้องอะเพราะว่าน้องเขามีปัญหาอะไรเขาก็มาหาเรามาปรึกษาเนาะเราก็ช่วยเขาคิด เพราะว่าเราคิดว่าการที่เราป่วยบางทีแบบมันมืดตึ๊บอะคิดอะไรไม่ออกเหมือนแบบสมองไม่เปิดอะพอมีคนมาคุยมาช่วยชี้ทางอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออมันก็แบบเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเนาะเฮ้ยมันมันมันมีอย่างนี้ด้วยนะเหมือนเรื่องคนอื่นรู้ดีเรื่องตัวเองเขาจะไม่รู้เรื่องเลยอะไรประมาณนั้นอืมแต่ก็ดีใจได้เพื่อนได้เพื่อนเพิ่มอืมก็สนุกดีนั่นแหละมีอะไรก็ทักมาถามมาคุยอะไรอย่างเงี้ยได้ ถามว่าทุกวันนี้มันก็มีความสุขกับการที่แบบเออทำข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยชอบอ่านหนังสือชอบเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็